สวัสดีค่ะ 12 ราศีราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟค่ะ วันที่ 1 ธันวาคม 2565 วันนี้แหละค่ะ ยาวไปถึง วันที่ 8 มีนาคม 2566 มฤตยูย้ายนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะ ดาวมฤตยูดาวตัวแทนของภัยเหตุอาเพศภัยถ่ายดาวมฤตยูจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ การเมืองการปกครองการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงค่ะ ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนปุตตะนะปุตตะก็คือความรักใคร่การ กินดื่มสังสรรค์หรรษาความสุขสนุกสนานความรักใคร่การแต่งงานการลงทุนมีความเสี่ยง นะคะ บุตรหลานบริวารการลงทุน สิ่งใหม่ๆนะคะ ความรื่นเริงบันเทิงใจนะคะ บุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่า การลงทุน การเสี่ยงนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ มฤตยูอยู่ในเรือนปุตตะ ชื่อเสียงด้วยนะคะ การเกิดใหม่ค่ะนะปุตตะ ธนู ธนูธาตุไฟ นะ คนมีจิตสมาธิสูงนะคะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะ หาเหตุของความดับทุกข์ได้ก็ด้วยความเพียรนะรู้ต้นเหตุของความดับทุกข์ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนเสียสละ อดทนอดกลั้นนะคะทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดนะคะทนทุกข์มารอคอยมาได้เสียสละได้อดทนได้เป็นผู้เสียสละ ชอบอยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะเป็นคน มีสมาธิสูงนะทำงานทางด้านการแพทย์ หมอดูจิตแพทย์ก็ดีนะคะ เป็นคนมีความคิดลึกซึ้งนะใฝ่ฝันปรารถนาสิ่งใดแล้วก็ลงมือทำ กับการอดทนได้รอคอยได้ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนนะคะ การอดทนรอคอยค่ะเป็นคนที่ มีความสงบค่ะ ปลีกตัววังเวงวิเวกวิเวโหนะ อดทนได้รอคอยได้นี่นะถ้าไม่ได้ลงจากคานก็เพราะว่าชอบอยู่คนเดียวเงียบๆค่ะ อันนี้ เป็นคนที่รักสงบ กำลังจะมีโชคดีจากความ กล้าหาญ อดทนรอคอย กำลังจะมีโชคค่ะ นะถ้า รอคอยมานานนี้มีเกณฑ์จะได้ลงจากคานนะคะ นะเป็นความรักเงียบๆรักที่รอคอยนะคนจิตใจคอเยือกเย็นค่ะรักสงบนะ นั่นแหละถึงเวลาแล้ว พระพฤหัสนะคะ เป็นสี่เกลัคนาในรอบ12 ปีต่อมา ดวงปฐมเกณฑ์นะถูกโฉลกโชคเฉลานะ พระพฤหัสเป็นสี่แก่ลัคนาดวงปฐมเกณฑ์นะ มีเผ่าพันธุ์เท่าเทียมกับคนอื่นนะคะเป็นผู้มี ตารางชีวิตรูทีนงานประจำงานนี้ก็ทำมายาวนานมีจิตสมาธิสูง โตเกินวัยค่ะตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ เป็นผู้ชอบถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะสวดมนต์ภาวนา ปัญญาบริสุทธิ์ไทยพระพฤหัสนะคะความผูกพันตนเองนะมั่นคง กับการเสียสละมีญาณสัมผัสจิตสมาธิสูงเป็นผู้เสียสละนะคะใจดีมีเมตตาค่ะ อยู่บนพื้นฐานของสายกลางนะคะอันนี้ปิดจ็อบแล้วค่ะมีชื่อเสียง สมถะสันโดษชอบปลีกตัววังเวงวิเวกวิเวโหชอบมากเลย นะ มีจิตสมาธิดีทำอะไรซ้ำซากจำเจน่าเบื่อนั่นแหละคือลักษณะของ การเป็นผู้นำนะคะ ความสุขสงบนะคะ เป็นนักวิชาการการงาน อันนี้ก็ คู่คนรักที่เราคอยมีคนมาแอบหมายปองค่ะ อดีตเกิดขึ้นแล้วได้เรียนรู้นะคะได้ลาภ ได้ลาภจากสตรีแม่แม่นารีอุปถัมภ์ค่ะ ผ่านพ้น อุปสรรคปัญหาต่อสู้มามีภาระ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตนะอดีตที่เกิดขึ้นไป งานกสิกรรมงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงาม งานนี้ก็ได้เติมเต็มจิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้นะคะได้ลาภมาทับตัวค่ะ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมนะคะ ก็ได้จาก ความรู้ความสามารถนะการศึกษาดีชาติเชื้อเผ่าพันธุ์ดีก็ได้พบกับ ลาภผล จากงานการสังคมค่ะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงสมฐานะมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ คนเชื่อมั่นในตนไม่ขาดศรัทธานะชอบ มันเพียร สวดมนต์ขอพร เพื่อให้กำลังใจกับตนเองแล้วก็แบ่งปันให้กับญาติมิตร อดีตเกิดขึ้นแล้วได้เรียนรู้นะคะ The Lover นะคู่ค่ะ คู่การงานได้พบกันในกลุ่มการงานเดียวกันนะคะ มีคนมาหมายปองในอดีตนี่นะคะ มาเป็นคู่เลยค่ะตนเองอดีตที่เกิดขึ้นได้เรียนรู้การงานศิลปะงานนี้มีเสน่ห์มีคนมาหมายปองตนเองก็รัก หัวใจรักด้วยการงานที่ทำมีใจดีมีเมตตามีพรหมวิหารธรรม คนอบอุ่นนะคะ ก็มีคนมาหมายปอง คนมาหมายปองมีความสุขสงบ คนอบอุ่นอ่อนโยนค่ะ วางเฉยอุเบกขาค่ะนะอันนี้ก็ไป อดีตเกิดขึ้นแล้วก็ได้พบกับคู่ที่เขา ได้แต่งงานไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นยังไงใช่ไหม อดีตได้เจอ อนาคตอันใกล้ไม่ไกลก็เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนใจดีนะคะ มีความมั่นคงปรากฏแล้วก็มีคนมาหมายปองนะคะ ไปภาคหน้านี่ก็ได้พบกับความมั่นคงนะคะอันนี้ก็มี หลักแหล่งที่ทำกินของตนเองนะคะงานกสิกรรม งานใหญ่มีภาระดูแล ในอดีตนี้ได้เรียนรู้ทำด้วยหัวใจรักงานศิลปะค่ะเป็นคนสวยคนหล่อคนงามจิตใจดีงดงาม ก็กัดไม่ปล่อยค่ะงานนี้งานที่ทำมายาวนานก็มีพลังที่จะทำต่อไปค่ะทำงานเก่า อยู่นะคะมีพละกำลัง ก็สดใสพลังงานชีวิตก็สดใสตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานนะคะก็ได้ทำความดีงามต่อไป The Sun นี่ การได้รับการสนับสนุนส่งเสริมกับ งานเทคโนโลยีงานทางไกลงานต่างแดนงานต่างถิ่นต่างประเทศยศศักดิ์ตำแหน่งก็มาทับตัวนะคะ อาทิตย์สดใสอันนี้ก็ได้ทำงานปัญญาเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้งานสายมูประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ ความรุ่งเรืองก้าวหน้านะอาทิตย์สดใสทับลัคนาวันที่16 ธันวาคม 2565 นะคะอาทิตย์สดใสเป็นนักวิชาการอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วด้วยปัญญาความรู้ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากแม่แม่สตรีนารีอุปถัมภ์แล้วก็คนรักที่มาแอบรักแอบหมายปองนะคะความมั่นคงปรากฏแล้วนะคะความ ปรารถนานี่ก็ มั่นคงแล้วกับการงานงานนี้ก็ได้ทำงานอยู่เบื้องหลังงานออนไลน์งานต่างประเทศ งานที่ได้รับมรดกสืบทอดนะงานนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ได้ ทำการงานที่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะไม่ต้องเสียขันหมากมั่นนะงานนี้ ยินดี เอาใจใส่นะคะงานอยู่เบื้องหลังมีญาณสัมผัสนะอันนี้ก็มี เพื่อนนะคะ เพื่อนทางไกล บริวาร มาหมายปองค่ะ ความมั่นคงปรากฏเทวดานางฟ้านะอำนวยอวยพรยิ่งมุ่งไปทางการศึกษาใฝ่รู้ ศาสนาสวดมนต์ถือศีล เดินทางสายกลางนะอันนี้ต้องมุ่งไปทางความดีงามเท่านั้นก็จะเกิดผลนะคะ พระให้ลาเทวดานางฟ้าผู้ใหญ่อุปถัมภ์อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะตนเองเป็น มิตรที่ผูกพัน จากคนใกล้แล้วก็ญาติมิตรการงานการสังคมประสบความสำเร็จได้รับยกย่องมีชื่อเสียงการเงินนี้ก็ได้ผลตอบแทนขยายออกไปจากความขยันที่ชำนาญแล้วนะงานวิทยากรสมัยใหม่งานออนไลน์งานนี้ก็ได้ทำสองงานนะงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ดีค่ะอายุมั่นขวัญยืนและงานทางด้านสติปัญญาให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ถ่ายทอดวิชาความรู้ ทั้งให้คนใกล้และไกลสิ่งที่ตอบแทนกลับมาก็คือ การงานมั่นคงลาภผลค่ะการเงินนี้ก็ชำนาญค่ะ งาน ได้การเงินตราแลกเปลี่ยนจาก งานออนไลน์ ฉลองความสำเร็จค่ะ คิดฝันลงมือทำสำเร็จนะถึงเวลาที่ ลงมือทำนำสิ่งเก่ามาทำให้ใหม่ นะเป็นมุมหนึ่งเป็นคนหัวโบราณอีกมุมหนึ่งก็เป็นคนทันสมัยเบิกบานตื่นเช้ามาสดใสนะคะเป็นคนคิดบวกนะคะอันนี้ก็มีความสุขสดใสแบ่งปันมิตรภาพจริงใจเปิดเผย เป็นคนใจดี มีเมตตามีคุณธรรมอันนี้ก็ความคิดภายในใจก็ มีการเงินจากความชำนาญแล้วขยายผลออกไปค่ะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าเป้าหมายนี้ ได้ทำการงานวิชาการความรู้ ที่มั่นคงค่ะ ชนะการแข่งขัน ก็มีการเงินหมุนพอได้ลุ้นต่อไปค่ะ ประคับประคองการเงินได้ต่อยอดออกไปค่ะ อันนี้ก็ไปพบ คู่ที่จะมาถูกใจ รักจริงหวังแต่งนี้ก็มีการเงิน เป็นสิ่ง แลกเปลี่ยนนะคะ ของแถม รวยเลยค่ะเป็นเศรษฐีค่ะ การเงินค่ะของชาวธนู ในรอบ30ปีต่อมาหมุนเวียนมาเสาในเรือนเสาการเงินก้อนโตค่ะ ด้วยความเข้มแข็ง สดใสอดทนได้รอคอยได้เสียสละได้ อดทนทั้งที่ได้ดีแน่นอนสดใสได้รับชัยชนะ การแข่งขันด้วยสติปัญญาความรู้ค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดี เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาล แรงงานทางด้านโภชนาการสุขภาพดีค่ะเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการงานที่ยินดีเอาใจใส่ค่ะ เป็นคนอบอุ่นนะคะ การเงิน เสาในเรือนเสาในรอบ30ปีต่อมาไม่หมุนหมายง่ายนะคะแข็งแรงเข้มแข็งมากการเงินก้อนโตเล็งไปที่การเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ต้องเสียขันหมากมันด้วย พระพฤหัสเป็นสี่แก่ลัคนานะคะดวงปฐมเกณฑ์มีชื่อเสียงหอมฉุยไปไกลถึงต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นเกิดความมั่นคงทางด้านการงานค่ะ รวยค่ะ เป็นเศรษฐีที่มั่นคง มีฐานะการเงินที่มั่นคงค่ะ ในรอบ30ปีไปยาวๆค่ะ ทำไปจน แก่จนเฒ่านะจนเกษียณ ฮาร์โมนีค่ะเอียงหูฟังเพื่อนบ้านค่ะเหมือนรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองนะกลมเกลียวปองดองค่ะ รับฟังเพื่อนบ้านค่ะ Charity ใจบุญสุนทานนะคะคนชอบทำงานบุญงานสนค่ะเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ ผลตอบแทนก็คือยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะร่ำรวยมั่งคั่ง ฐานะดี Ascension จิตใจไฟสูงไฟธรรมะนะเมื่อสูงส่งจิตใจดีมีคุณธรรมแล้วก็ดึงญาติมิตรสูงส่งลอยละลิ้วสู่สวงสวรรค์นะคะ เป็นผู้ ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีบุญบารมีค่ะ มีคนมา ไหว้ปองมารักจริงหวังแต่งค่ะ เป็นความรักที่ แอบรักนะคะรักเงียบๆ ได้ทำตามความคิดฝันเป็นจริงแล้วค่ะชาวธนูนะ ทำความดีงามต่อไปนะคะ มฤตยูลึกลับเร้นลับปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะประสบความสำเร็จปุตตะมีชื่อเสียงเกี่ยวข้องกับการงานการสังคมบุตรหลานบริวารนะความรักใคร่ การได้พบกับ ความสำเร็จสดใส เบิกบานงานทางไกลงานออนไลน์งานต่างถิ่นค่ะ มีคนมา รักจริง โชคดีนะคะ